สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่ทิพย์ก็พามาทานก๋วยเตี๋ยวร้าน ใน ห้างเซียร์รังสิตนะคะ อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ หน้าร้านท็อปเจริญเนาะ คลิปนี้ที่ต้องมานั่งพากย์เพราะว่า มีเสียงเพลงนะคะ พี่ทิพย์กลัวติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบเสียงออก แล้วก็ต้องมานั่งพากย์ใหม่ ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือประมาณว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเพื่อนๆ ชามละสิบเก้าบาท ก็รสชาติใช้ได้ค่ะ อร่อย แต่ว่า เสียดายมันเค็มไปนิด <laughs> ออกเค็มไปนิดนะคะ พี่ทิพย์ตอนแรกพี่ทิพย์นึกว่า มันจะไม่เค็มมากเนาะ ก็เลยสั่งมาเบิ้ลไว้ก่อน เพราะว่า คิดว่า ชามเล็กๆอ่ะมันคงไม่อิ่มเนี่ย ก็เลยสั่งมาเบิ้ล ก็กลางๆก็คงไม่มีเสียงพากย์นะคะ ก็แนะนำนะคะ ร้านนี้ถ้าใครอยากลองก็ลองไปลองดู ถ้าคนชอบรสเค็มๆนะ <laughs> แต่ถ้า เขาปรับปรุงอีกนิดนึงนะ เติมน้ำซุปน่ะ ทำน้ำซุปให้มันไม่เค็มจัดแล้วก็ผักอ่ะ ไม่ขี้เหนียวจนเกินไปเนี่ย ร้านนี้ถือว่าใช้ได้เลย บรรยากาศดีนะคะ เขาจัดร้านได้สวยมากเลย ด้านในร้าน อ่า ตอนไปถ่ายนั่งกินเขาเปิดเพลงนะคะ เปิดเพลง ก็เป็นเพลงของค่ายแกรมมี่เนาะ ก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าเอามาเปิดออก เลยลบออกแล้วก็มานั่งพากย์ <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะ ก็มีขนมหวานนะคะ ขนมหวาน เอ่อ พี่ที่สั่งมาคู่หนึ่งนะคะ ไอ้ขนมถ้วยอ่ะ แต่ขายแพงนะคะ ขนมถ้วยอย่าลงไปสั่งนะคะ ตัวนี้ อร่อยแต่แพง สองชิ้นนี่สิบเก้าบาทนะคะ <laughs> สองถ้วยนะคะ ซึ่ง อ่า มันก็ไม่แตกต่างกับตลาดนัดเนาะ ตลาดนัดก็ข้างนอกด้านนอกก็ อ่า กล่องละยี่สิบบาทก็ อร่อยนะคะ อร่อย ก็ พัก อ่า รีแลกซ์นะ ผ่อนคลายกับบรรยากาศข้างในก็ฟังเสียงเพลงเบาๆกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วย ก็โอเคนะคะ แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยไหม ไม่ร้อยนะคะ ให้ ให้คะแนนได้ไม่เต็มนะ <laughs> เพราะว่า แค่พอกินได้คลายหิวนะคะ ก็ อืม โอกาสหน้าคิดว่าเขาคงปรับปรุงขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆไปก็ที่นี่ที่ทิพย์ไปคอมเพลนเขา <laughs> ก็ต้องขออภัยเจ้าของร้านด้วยนะคะ ร้านชื่อร้านนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ ก็ไปดูเอา ท้ายๆอ่ะ มันจะมีป้ายที่ทิพย์ถ่ายป้ายให้อยู่ ก็ ถ้าใครขึ้นไปพวกซื้อเครื่องมือไอทีก็ลงมาทานได้แต่ในนั้นอะร้านอาหารเยอะมากนะคะร้านอาหารเยอะมากร้านอาหารดังๆอะ ร้านที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดังๆเราจะอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะคะ ก็มีก็ขึ้นไปมีที่ทานข้าวเยอะแยะ คือที่ที่สะดุดตาคอนเซ็ปต์ร้านของเขาที่เขาติดป้ายก็เลยแวะเข้าไปนั่งทานโอเคนะคะคลิปนี้พี่ทิพย์ก็ขอพูดคุยกับเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะไม่รู้ว่าจะหาเสียงเพลงเสียงดนตรีมาใส่ได้ไหมเพราะว่า ไอ้เครื่องนี้ไม่ได้โหลดมาไว้เนาะ ก็ไม่ขอดูแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
Everybody shake it, baby.
นี่คือ บรรยากาศในร้านเขานะคะ ที่พี่ทิพย์ถ่ายให้ดู ก็ ร้านร้านเขาสะอาดสะอ้านค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนี้น่าจะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวบางกอกนะคะ บาง บางกอกนะคะ ก็จะน่าจะเป็นแฟรนไชส์ของเสาชิงช้า ก็ ประมาณนี้นะคะ